ครับท่านผู้ชมครับเทปที่3ครับการประกอบ คูโบต้า หาง NC Plus X นะฮะตาช้างรับประกัน3ปี ร้านยุทธมอเตอร์นะครับมื้อนี้มาถอย ZT 155ครับ15แรงเคิงนะฮะ ZT 155 Plus นะฮะ
ใช่จะบอกตัวนี้ไป
ใช่ ตัวนี้นะเพิ่นบ่แถมยังวะ
ซื้อ
2,000
ไปเยอะไปเยอะ
ใส่ตัวไหน
หาง
หางนี่นะ
พยุงทรงโตดิ
พยุงส่งช่วงใด
เวลา เวลาเอาไปใส่เหินเนี่ย
โอ้เวลาเขาสิ
เวลาเหินมันต้องใส่หาง
โอ้เวลาเขาสิประกอบนะ
ตัวเวลาใส่เหินปรับน้ำเนี่ย
เออ
มันต้องใส่ตัวนี้ค้ำหางไว้
มันต้องใช้ตัวนี้ค้ำแม่นบ่โอ้สำคัญตัวนี้แม่น สำคัญสำคัญ
คือบ่เอาใส่อันปีกไปพร้อมโลด
ปีกได้ครับ ปีก
เอาเส้นไปแล้วได้ใหญ่ไม่ได้ใส่เด้
บ่ปีกเขาไปซื้อใส่เอาก็ได้เงินบ่พอดอก
เอาเส้นไปเก็บอีก
มันเป็นปีกกันนะ มันฮะ มันบ่พอเละเทะปานใดดอกมันบ่อันนี้หลายเนาะ
โอ้ซื้อของซื้อมาแล้วเลยเจ้า
เดี๋ยวสิอันนี้
ฮะ
อันพวกน็อตพวกหยังแนวนี่สร้าง
ครับ
กะว่าเขาใส่ไปสักระยะเขาเช็ค
ตัวนี้
เคลื่อนไหวนะแต่
พวกน็อตแท่นน็อตหยังจังซี่มีเฮาก็ไล่นิดนึงครับ
น็อตแท่น ไล่นิดนึงแม่นบ่
ครับแต่ว่ามันก็จะมีแหวนสปริงดันอยู่
ผมตอนนี้มีแหวนสปริงดันเนาะ
แม่นครับผมใส่งานไปยักอาทิตย์หนึ่งหรือ เอาอาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่งเช็คเบิ่ง
แม่นเช็คเบิ่งครับว่ามันคายบ่
มาในต่อสายคันเร่งสิครับ
แม่น
ต่อสายคันเร่งครับท่านผู้ชมครับ ผมก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้ซื้อรถใหม่ ต้องถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็มาร้านยุทธมอเตอร์ร้อยเอ็ด
ได้พันสันเนาะ
นี่ ผมมาแต่ชัยภูมิพุ่นนะครับ
สายพานใส่เบอร์73ครับ
ผมเขาจัดแต่งให้มันได้ระดับสายพานเลยครับ
แม่นครับผมสายพานให้มันเต็ม
เพราะฉะนั้นหัวเครื่องมันนี่ด้านหน้ามันนี่ บ่ว่าจะเป็น15หรือว่า110หรือว่า14ซ้ำกันหมดบ่ โตเครื่องอะหัวมันเนี่ยนะ
ตัวเครื่อง บ่ครับ ขนาดจะน้อย
โอ้มันจะน้อยแหลมลงอีกเด้
น้อยใหญ่ต่างกันครับแม่น มันก็สิมีจัง ที่ผมตั้งโชว์อยู่ครับ
โอ้ตั้งตัวอยู่นะ
แม่นมันก็สิ ลดหลั่นกันไปครับ
มันนี่ลดลันลงมา
แม่น ใหญ่สุดก็สิเป็น18ครับ
โอ้ใหญ่สุดยังเป็น18นะครับ
เครื่อง18แรงส่วนมากก็จะเอาไปใส่อีแตน
อ๋อใส่แต่
ถ้าเป็นรถไถเดินตามเราก็ใส่เต็มที่ก็15
แค่15ก็รู้แล้วเนาะเต็มที่แล้ว
แม่น
ลูกค้าซื้อไปส่วนมากเป็นจั่งใดครับ
ก็คือว่า คือเราก็ทั้งขายอะไหล่เนาะแต่จริงๆเราก็
อืม
เบิ่งตามยอดซื้ออะไหล่นำก็คือสม้มุติเราขายออกไปจั่งซี้
โอ นะ
มันก็สิมี feedback ออกมาว่า
อา
คันรถบ่ดีลูกค้าก็สิตามเข้ามาซื้ออะไหล่ตัวนี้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 นะครับ
อะไรเด้อ แต่นี่ยอดขายอะไรบ่ค่อยมี
บ่ค่อยปานใดบ่มีครับบ่มีเลย
โอ้โฮก็แสดงว่าสมรรถนะของเครื่องหรือว่า โครงสร้างของรถมันดีว่าซั่นเถาะ
ครับผม
อืม ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ว่า
ตั้งกล้อง
เอาแป๊บอันนี้เด้อ
หือ
แป๊บยาวน่ะ
แป๊บยาว
ต่อ
ตัวไหน
เออเจ้าเอาของมันจะซื้ออยู่ซื้อแล้วมันใส่บ่ได้น่ะมันฟังทางเน็ตอ่ะมันบอก
เออผมสิใส่ ได้อยู่ มันเครื่องหนึ่งงามๆตัว <laughs> ของผู้ตา <laughs> มันถือ อันนี้มันหาพัน
แล้วมันสิใส่ได้บ่
ได้เนาะประหยัดเงิน อันเจ้าจะเอาครุบพุ่นนะ <laughs> อีเหิน เอาอีเหิน
เวลาทำงานต้อง ขยับล้อออกเดี๋ยว
ว่าสละ
อันนี้ต้องล้อมันจ่อ
ตอนนี้เกี่ยวกับการขนส่งว่าซั่นเพิ่นว่า เพราะว่าอยู่ในการขนส่งเราจะเอาขึ้นรถบ่ได้
คันถ้าหน้างานก็กว้างครับ
มัน
แม่นครับทั้งสุดเลย ทั้งหลังทั้งตั้งแต่ว่า
แต่แค่ใส่หยังวะ
แท่นก็ซื้อ
แค่เครื่องตั้งหาก แค่เครื่องตั้งหากครับก็คือ
เอาใส่ถ้าเขาใส่อันนั้น บางคนมันนี่เขาต้องใส่แท่นบ่
แม่นครับเพราะว่ามือหมุนเนี่ยมันจะติด
อืมมันติด
คือจังหวะหมุนเนี่ยมันจะติดบังโคลนก่อน
แม่น
ครับที่สิไปกับบังโคลนก็จะมีพวกนี้แหละครับ นี่คือจุดประกอบแม่น ที่เป็นสีเงิน
แท่นบ่ได้
แผ่นตั้งหาก
แท่นเท่าไหร่
แผ่นละ2,000 กว่าบาท
แท่น2,000
แต่ว่าถามว่าใส่เข้าไปแล้วดีบ่ ก็ ดีนะครับความสะอาดหนึ่งความสะอาดมาก่อนเลยเพราะว่า
เออมันบ่อยู่ใกล้ขี้ตม
ตมมันสิบ่ได้ดีขึ้น แต่ว่าคันสมมุติว่าเราบ่ได้ใส่จั่งซี้เราก็อาจจะต้องได้ฉีดล้างบ่อย
ฉีดล้างบ่อย
แค่มันหนาหาเลย สูง
แม่นครับ
อาจสิสูงหน่อยจักหน่อย
4ก็ได้5ก็ได้แต่ว่า4มันก็อยากถูๆอยู่คันแม่นบังโคลนชุดนี้นะแต่คันบังโคลน ตัวอื่นผมก็บ่แน่ใจเพราะว่า แต่คันชุดนี้นี่คือ ตรงเหล็กมันเนี่ยมันจะมีรู ตายตัวที่สามารถลองไปเลย
เบิ่งรอบๆครับท่านผู้ชมครับ
นะครับเอาเบิ่งกันเลยมันจะมี รูสำหรับ
เดี๋ยวผมถ่ายแล้วก็เด้อสิไปหาดอกเด้อ
รูสำหรับ
เอกสาร
มีขนาด ข้างหน้านี่ใส่นี่สองนะครับข้างหลังกับ ล็อกมันนี่เลย คือมันจะตรงกัน
บ่มีชุดให้ครับ
เพิ่นออกแบบมาแล้วเนาะ
แม่นครับ
ออกแบบใส่มาแล้ว
นั่นคืออันบางคนผู้ปตะ
ทำงานนี่แล้ว
บางคนตัวนี้จะบ่แม่นของคูโบต้านะครับอันนี้เป็นตั้งหาก
อันนี้เขาจองหู้ไว้ให้ตัวนั้นล่ะ
แม่นครับมันจะ ลง
คล้ายๆกันบ่
นี่ครับนี่มันคือกัน
เดี๋ยวเด้อ
ผู้ผลิตเขาสิเบิ่งโค้งว่า
คือผู้ผลิตเขากับ
โอ้
เบิ่งจากตัวจริง
เขารู้
นี่มันก็จะมี
เขาเบิ่งจากโค้ง
เขาจะใส่รูของที่มีอยู่กับรถ
โอ
มันจะลงโตถ้าเป็น
้ มันจะลงโต
ชุดเนี่ยคือเอาไปใส่หางสยามได้เลย
หางสยามได้เลย
เขาสิได้เฮ็ดเพิ่มก็คือเขาได้เจาะ พลาสติก
เจาะพลาสติก
แม่นครับเจาะแค่พลาสติกส่วนตัวเนี่ยเขาก็เจาะมาแล้ว
ครับ
เป็นรูอยู่แล้ว สิ่งที่สิได้ก็คือมี เหล็ก
เหล็กโครงบน
ข้างบนนี่นะครับนี่คู่นึง
ยึดโครงบน
นะครับแล้วก็มีชุดนี้
ครับ
ชุดหน้าชุดหลัง
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็จะมีตัวจับหน้า
อ๋อมันจะเป็นแนวนี้ อ๋อเพิ่มเสริมเข้ามาหลายเนาะ
ตั้งหมด5 ชิ้นครับนี่
5 ชิ้น
นะครับแล้วก็ชุดน็อต
ชุดน็อต โอ้ครับผม ตัวนี้155คือกันตัวนี้เซลล์53,000เอาสร้าง ราคาซ้ำกันบ่
ตัวเดียวกันครับตัวเดียวกัน
โอ้ตัวเดียวกันเนาะ
นะครับ
ครับ
ตัวเดียวกันเลยแต่ว่า ลูกค้าอยากได้ตัวใหม่ผมก็เลยแกะกล่องตัวใหม่ให้
โอ้แกะของตัวนี้
ตัวนี้กับไม่คือกันยังบ่ได้ใส่น้ำมันใส่หยังเลย
ทำไม
นะครับ
ประกอบไว้
ประกอบไว้ คันฮอดมือออกสาธิตก็จังเติมน้ำมันใส่ปึ๊บออกเลย
จังเติมน้ำมันครับผม
แต่คันลูกค้ามาเอาก็ถอดให้ได้
ตอน
อยากได้โครงที่ประกอบไว้
ครับ
หรือว่าอยากได้ใหม่ เฮาสามารถเฮาจะเฮ็ดให้ได้หมดครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากประกอบ
ครับผม
ชุดบางโคนพร้อมจังซี่ก็ต้องใช้เวลาอันนี้ลูกค้าก็ต้องรอได้ มีเวลารอนะครับเขาก็เฮ็ด แต่ว่าทางที่ใช้เวลาโดนก็คือตัวนี้
ครับนี่คือร้านหยุดมอเตอร์ ร้อยเอ็ดครับท่านผู้ชมครับมีครบเซตครับทางการเกษตร ท่าน ยางไหม
ครับ
ถ้าเป็นยาง ไม่
ตัวนี้เป็นยางล้อดอกครับ
หรือล้อดอก โอ้ล้อดอกเนาะ ล้อดอกเขาก็ไปพ่นสีเอา
ยางล้อดอกตัวละ
คู่ละ 3,500 นักเกียรติ
ยังบ่รวมส่งนะครับ
มาเอาไหม โอ้ ยังบ่ทันรวมส่ง
หน้าร้านใช่ค่ะ บ่ทันรวมส่ง รวมส่งก็จะคิดตามขนส่งเขาเจ้าคิด
โอ้ ตามขนส่ง เจ้าคิดไอ้กิโลละเท่าไหร่จะว่านะ
เอาขนส่งค่ะ สิส่งเป็นขนส่งเอกชนค่ะ แล้วแต่เพิ่นสิคิดใช่
พวกแฟลต
ใช่ เพิ่นก็สิชั่งน้ำหนัก ชั่งขนาด อิหยังพวกนี้ก็คือเฮา
อันนี้มักอยู่ เดี๋ยวผมสิมาซื้อนำก่อน
ค่ะ
ผมสิไปทาสีเอาให้มันคือกันกับสีรถครับ
อันนี้มันราคาเท่าไหร่ครับตัว
อันนี้มันเป็นรถไถนาครับค่ะ
เดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับ โอ้ หลายขนาดเลย ร้านยุทธมอเตอร์ครับ ร้อยเอ็ดครับ ผมมาออกหนึ่งคัน ล้อใหญ่เด้ ช่องมือใหม่เห่อรถไถเลย มาเห่อรถไถ พอแต่เวียง เอาจักคันบ่เนี่ย
บ่ทันเอาดอก
มัน นั่น ไอ้อันนั้นรุ่นน้อยนะ ทางนั้นนะ อันไหน บิ๊กจิ๋ว อันนี้มันเป็นล้อใหญ่หมด ครับ มันเป็นล้อใหญ่มันนี่ แต่ว่าถ่ายไกลโพด ไกลโพดครับ มาอุดหนุนรถไถไปใส่อยู่บ้านครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มากันหลายคนครับ อันนี้จะได้ทำการติดเครื่อง
ลูกค้าจะเอาขาใหม่ไปนำบ่ครับ